ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีใช้งานเว็บไซต์ขั้นเทพนะครับ ผ่านระบบมือถือนะครับ พอดีว่าปรับรูปร่างหน้าตาใหม่นะครับ จะเห็นเมนูชัดเจนขึ้นนะครับ นี่นะครับ เมนู วิธีจะซื้อขายกับเว็บนี้นะครับ ให้สมัครสมาชิกกันนะครับ กรอกอะไรเข้าไปก็ได้นะครับ กรอกที่เราจำเป็น เดี๋ยวผมจะสมัครให้ดูนะครับ test 01รหัส4หลักนี่สำคัญมากเลยนะครับ4หลักอ่ะ ผมเน้นให้จำให้ได้นะ ผมจะตั้ง 444 ให้ดูนะครับ ชื่อเล่นจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เพราะเป็นชื่อที่แสดงในเว็บไซต์เท่านั้นนะครับ ผมจะตั้งว่าเทพเต้ยสุดหล่อครับ ครับผม ผมสมัครไปแล้วครับ เดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบก่อนนะที่นี้อะไรนะ test 01 test 01นะครับ นี่ครับ เข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับ รอสักครู่ นี่ครับ มาแล้วครับ นี่คือเมนูนะครับ เมนูของเรา เวลาเราซื้อของซื้ออะไรนะ ซื้อเสร็จให้เรามาดูที่กล่องจดหมายครับ แล้วเห็นหลายคนถามว่า จะเติมเงินเข้าระบบนี้ยังไงครับ นี่ครับ ปุ่มเติมเงิน เติมเข้าไปเลยครับ กดที่ปุ่มเติมเงินนะ นี่ครับชำระได้หลายช่องทางครับผม ผ่านบัตร True ผ่าน True Wallet พอเติมเสร็จเราเก็บหลักฐานไว้นะครับ ถ้าเป็นธนาคารหรือ True Wallet ครับ นี่ครับเบอร์ Wallet เติมเสร็จเรามาแจ้งชำระเงินครับ นี่ครับ แจ้งชำระเงิน เอาหลักฐานแจ้งชำระเงินมาด้วยนะครับ แนบหลักฐานวันเวลาที่โอนนะครับ ง่ายๆเลยใช้งานง่าย พอแจ้งเสร็จเดี๋ยวระบบจะอนุมัติยอดเงินให้นะครับ เวลาสั่งซื้อของก็ ผมดูเมนูก่อนนะครับ นี่ครับเมนูใหม่เราเพิ่มขึ้นมาครับ จอง item code นะครับ ปั๊มฉายาเราก็มีครับผม นี่ครับ item code นี่ครับ เราดูรายละเอียดครับผม นี่ครับ เราสั่งซื้อ ถ้าเรามีเงินนะครับ มันจะมีปุ่มยืนยันการสั่งซื้อนะครับ พอเรากรอก4หลัก นี่คือ4หลักที่เราสมัครตั้งแต่แรกนะครับ เช่นกี้นี้ผมสมัครไว้ 444 พอเรากด 444 ก็ ยืนยันการสั่งซื้อได้เลยครับ พอสั่งซื้อเสร็จอย่างเหมือนเดิมครับที่ผมบอก ไปดูที่กล่องจดหมายครับผม กล่องจดหมายจะมี ข้อความโค้ดเข้าไปครับ อันนี้ผมยังไม่เคยซื้ออะไรก็เลยยังไม่มีนะครับ ขอบคุณมากครับ ไม่มีอะไรจะสอนแล้วนะครับ